ขากล้องก็ เด้งไปแล้วครับ ใช้มือนี่แหละ ลดการสั่นสะเทือน เหมือนการลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวด้วยตัวคุณเอง ที่นี่ก็คือวังน้อยอยุธยาโปรวินส์นั่นเองนะครับ จะกลับปราจีนนู่นเลยต้องผ่าน หินกอง คอนยกบ้านนานู่นนะครับลัดเลาะไป นี่ก็อยู่ที่ถนนสายเอเชีย หรือว่าถนนมิตรภาพนั่นเอง ถนนเส้นนี้ถูกสร้างขึ้นในสมัยช่วงที่อเมริกันมารบกับเวียดนามนะครับ คือจากพหลโยธิน ดิ่งมานี่ครับ ไปเชื่อมต่อถึงอีสานได้ต้องออกมาทางนี้ จะไปเหนือก็ฉีกซ้ายไป เกิดเป็นคนด้วยกายหัวใจต้องแกร่งอย่างสิง ที่ป้อมอัศนีกล่าวไว้ ในบทเพลง คนหัวใจสิง ไม่เคยมีใครคนใดที่แพ้ไม่เป็น แต่สิ่งหนึ่งที่ยากเย็น คือรับได้อย่างดี จะเกิดจนตายมีเกมให้สู้มากมาย มีบางเกมที่ง่ายได้และที่ยากก็มี เกิดเป็นคนด้วยกายหัวใจต้องเป็นอย่างสิง สู้ทุกเกมทุกสิ่ง ไม่มีได้ฟรี ใจอยากจะยืนตะโกนให้ถึงขอบฟ้า ว่าไม่กลัวอะไรจะสู้ด้วยใจที่มี บวกกับเรี่ยวแรงในมือ ตั้งใจจะทำให้ดี สู้อย่างนี้ถึงแพ้ให้มันรู้ไป ขับรถบรรทุกช่วงค่ำคืนเนี่ยในตอนค่ำคืน
ไม่เคยมีใครคนใดที่แพ
อากาศมันก็เย็น
้ไม่เป็น
คือมันไม่ร้อน
แต่สิ่งเดียวที่ยากเย็น
แต่เมื่อคืนที่ แอร์ก็
คือรับได้อย่างดี
ทำงานหนักนะครับ ตอนกลางวันครับ
จากเกิดจนตายมีเกมให้สู้มากมาย
ขับรถ ร้อนมากครับ
มีบางเกมที่ง่ายได้
ต้องใช้ก๊าซเติมก๊าซ
แต่ที่ยากก็มี
รอเติมก๊าซ เครื่องจับเฉพาะตอนที่
เกิดเป็นคนด้วยกายหัวใจต้องเป็นอย่างสิงสู้ทุกเกมทุกสิ่ง
เติม ข้อดีและข้อเสียก็คือข้อต่อ
ไม่มีได้ฟรี ใจหยัดจะยืนตะโกนให้ถึงขอบฟ้า
ก็ใช้การ ต่าง
ว่าไม่กลัวอะไร
เข้า ครับ
จะสู้ด้วยใจที่มี บวกกับเรี่ยวแรงในมือ ตั้งใจจะทำให้ดี
เรา ตัว
สู้อย่างนี้จะแพ้ให้มันรู้ไป
มา ก็เป็นความบริสุทธิ์ใจว่า รถ ไม่ได้บรรทุกอะไรมา
สิ่งหนึ่งที่คอยเวลาให้ผู้ท้าทาย
ไม่ห้ามเกินน้ำหนัก
ที่ไม่กลัวต้องแพ้พ่ายเดินเข้าไปสู่มัน
ตรวจสอบ
ปลายทางมันคือรางวัลที่ค่ายิ่งใหญ่ ที่ประทานให้หัวใจ
ก่อน
แด่ผู้กล้าใฝ่ฝัน
น้ำหนักก็ไม่ได้เกินหรอกครับ
เกิดเป็นคน
ห้ามเกินสิบห้าตัน
ด้วยกายหัวใจต้องเป็นอย่างสิงสู้ทุกเกมทุกสิ่ง
ตรวจสอบ เข้า ต่อ ก็
ไม่มีได้ฟรี
กับรถ
ใจหยัดจะยืนตะโกนให้ถึงขอบฟ้า
การเรา
ว่าไม่กลัวอะไร จะสู้ด้วยใจที่มี บวกกับเรี่ยวแรงในมือ
มาดูว่า ก็
ตั้งใจจะทำให้ดี
การ
สู้อย่างนี้จะแพ้ให้มันรู้ไป
การ ห้า ตัน ห้าร้อย
ใจหยัดจะยืนตะโกนให้ถึงขอบฟ้า
ก็
ว่าไม่กลัวอะไร จะสู้ด้วยใจที่มี บวกกับเรี่ยวแรงในมือ ตั้งใจจะทำให้ดี สู้อย่างนี้จะแพ้ ให้มันรู้ไป จะยืนตะโกนให้ถึงขอบฟ้า ว่าไม่กลัวอะไร จะสู้ด้วยใจที่มี บวกกับเรี่ยวแรงในมือ ตั้งใจจะทำให้ดี สู้อย่างนี้จะแพ้ให้มันรู้ไป บวกกับเรี่ยวแรงในมือ ตั้งใจจะทำให้ดี สู้อย่างนี้ชัยชนะต้องเป็นของเรา
เวลาเราบีบแต่นะครับ กี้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 มันไฟช็อต บางทีมันก็เวอร์เกินนะครับ เนี่ยเราเข้ามาแล้วก็ น้ำหนักที่หลวงกำหนดนะครับแล้วก็ตามกันไป แล้วก็เล็งเราพวงมาลัยอยู่ตรงกลางนะ เนี่ย เวลาพวงมาลัยรถอยู่ตรงกลางมันก็จะ เทสตรงนั้นเห็นไหม เหมือนเราขับอยู่บนทางนั่นแหละ พวงมาลัยอยู่ตรงกลางถนน ตัวรถก็จะ เยื้องๆหน่อย นะ อันนี้สำหรับผู้ น้องๆนะครับหรือว่า มือใหม่นะผมก็ไม่ได้ว่าเก่งกาจอะไรหรอกครับแค่แค่เมื่อก่อนผมก็ไม่รู้
ปล่อยให้ใจ เข้าข้างตัวเองทุกท
ผมก็ถ่ายไปตามภาษาให้
ี ว่าจะมี
ผู้ที่เขาพอจะเป็นประโยชน์กับคนที่อันนี้บ้างนะ
เธออยู่กับฉัน แม้วันนี้
มันก็เหมือนรถปิกอัพนะครับรถบรรทุกมันใหญ่กว่านั่นแหละ
จะยังไม่มีวันนั้น
เรานั่งเราเล็งตรงนี้เนาะ
ก็จะฝันจะเฝ้ารอ
พวงมาลัย เราอยู่กลางถนนอย่างเงี้ยในเลนเนี่ย
เพราะคำว่ารัก จะมีเธอเท่านั้น
เราเล็งว่าพวงมาลัยเราที่เรานั่งอยู่ตรงกลางทาง
ในใจฉันไม่มีที่ว่างให้ใคร
รถมันก็จะบวกลบ มันก็จะออกไป
อยากให้วันพรุ่งนี้
ซ้ายหน่อย มันจะไม่เหมือนรถเก๋งหรือว่ารถ
เธอรับรู้และเข้าใจ
อันนี้นะ
ที่ว่ามีใคร
เพราะว่าทางทางซ้ายมันมันเยอะกว่านะ
ที่พร่ำเพ้อคืนที่ดาวเต็มฟ้าฉันจินตนาการเป็นหน้าเธอ
ประมาณสองเมตรห้าสิบ กว่า ความกว้างของรถ
เมื่อไปไกล
เนาะ
มองไม่เห็นเป็นดาว
นี่กลางคืน
จันทร์ที่ดูสดใส
อย่างผมเล็งพวงมาลัยไว้ตรงกลางถนนเนี่ยนะ
นั้นเป็นใจ เธอหรือเปล่า
ผมนั่งนะ
หากมันเป็นจริง
ขวาก็จะ
จะเก็บเอาฉัน
ด้านขวาของรถก็จะเข้ามาในเส้นในในขอบถนน
มาใส่ใจ
นี่เป็นคู่ขนานนะเละเทะมากเลยเลนซ้ายเนี่ย ถ้าออกขวาก็ระวังพวกตำรวจ
แม้ไม่รู้ ว่าเธอจะอยู่ไหน
ทางหลวงนะรอแดกนะครับ
ขอฝากใจ
ขับเข้าไปเลนซ้ายดีกว่า
ไปถึงหน่อย ใจดวงนี้ อาจยังมีค่าน้อย
หยุดไปก่อน บางทีพอเราชินแล้วนะครับ
แต่จะคอย
มันก็จะกลายเป็นสัญชาตญาณไปเองนะ
เพียงรักเธอ
มันจะ มันจะไอ้นี้โดยอัตโนมัติ เหมือนเราฝึกขับใหม่ๆใช่ไหม เหมือนเราเข้าเกียร์อย่างเงี้ยครับ เราจะพะวงแบบว่า เกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเกียร์ห้า พอมันชินแล้วนะครับ เหมือนรถปิกอัพเนี่ย พอมันชินแล้วก็ เราก็ไม่จำเป็นต้องมองคันเกียร์นะครับ ไม่ต้องมองไม่ต้องมองหัวเกียร์แล้วรู้แล้วว่า
คืนที่ดาวเต็มฟ้าฉันจินตนาการหน้าเธอ
มัน เร่งเนี่ยมันมันต้องไปเกียร์ไหนความเร็ว
ละเมอไปไกล
ช้าเท่านี้มันสัมพันธ์กันไหม
มองไม่เห็นเป็นดา
ต้องลดเกียร์ต้อง
ว
เร่งต้องอันนี้ละ
จันทร์ที่ดูสดใส
เขาก็จะรู้ชินกับ
นั้นเป็นใจเธอหรือเปล่า
รถที่เราขับ
หากมันเป็นจริง
เราต้องระวังมอเตอร์ไซค์ด้วยนะ
จะเก็บเอาจันทร์
อย่างทางซ้ายอย่างเงี้ย
ใน
รถพ่วงรถยาวๆเงี้ย
คืนที่ดาวเต็มฟ้าฉันจินตนาการหน้าเธอ
เวลาเราจะหลบ ปึ๊บโยกซ้ายเราต้องมองกระจกมองข้างก่อน
ละเมอไปไกล มองไม่เห็นเป็นดาว
ว่าซ้ายเนี่ยมันมันมัน ปลอดภัย
จันทร์ที่ดูสดใสนั้นเป็นด้วยใจเธอหรือเปล่า หากมันเป็นจริง จะเก็บเอาจันทร์ ในคืนที่ดาวเต็มฟ้า จะเก็บเอาจันทร
คนมันก็
์
ต่างจิตต่างใจนะครับ
มาใส่ ใจ
การขับขี่ ก็เหมือนการเดินกันในตลาดนั่นแหละ คนขับรถก็เหมือนกันนี่ครับ เราสังเกตได้จาก วิถีของเราเนาะ มันก็ นานาจิตตังนะครับ แล้วแต่ใครจะสำนึกนะ โดยมีกฎเกณฑ์กฎนี้ ควบคุมอยู่อีกอันหนึ่ง คือกฎจราจร ความผิดถูกนะครับ แต่โดยสามัญสำนึกแล้วก็ เหมือนคนเดินกัน สวนกันตามตลาดเนี่ย ไอ้กูหลบซ้ายกูหลบขวา ไอ้นี่กลางเดินเต็มถนนเลยอย่างเงี้ย แล้วแต่ใครจะมีน้ำใจหลบให้กันนะครับ ที่แน่ๆเรายึดหลักของความปลอดภัยไว้ เหนือสิ่งอื่นใด ไม่ให้คนอื่น และเราสูญเสียนะครับ อันตราย ชีวิตเขาและเรานะมัน เครื่องยนต์อะไหล่ยนต์เนี่ยมันมีเปลี่ยน เยอะแยะนะครับ แต่อะไหล่ของคนนี่ บางทีมันกู้คืนมาไม่ได้เลยนะ
ใจละเมอไปรักเธอ ใจมันเพลอไม่เคยรั้งได
จะเล่าเรื่องราวของผมนะครับ
้
คือแต่ก่อนเลยเนี่ย
ใจ
รถปิกอัพก็ขับรถท่อนะครับ
มันลอย ไปบนฟ้าไกล รักเพียงดาวในใจ
ยังขับปิกอัพยังไม่คล่องเลยนะครับ
ดวงนั้น
ปิกอัพเนี่ย
ใจ
ขับรถก็ยังไม่ถึงสองสามครั้งนะแต่ว่า
ละเมอไปรักเธอ
พารถไปได้นะครับแต่ว่ายังไม่เป็นรถเลยนะ
ที่ตัวเธอ ไม่เคยรู้ได
แล้วก็ข้ามมา
้
ขับรถพ่วงเลยนะครับ
เธอมีใคร
คุณคิดดูเลยนะว่า
ที่รักมากมายแต่ว่าฉันก็ยังเอาใจไปให้เธอ
มันจับเด็กโยนลงน้ำ รถก็ยังไม่เป็นเลยนะครับ
คิดถึงทุกวัน
แล้วมามามาฝึกขับรถบรรทุกเลยนะ
อยากฝัน ไม่ยอมตื่น ให้ค่ำคืนมีดาวตลอดไป
ขับเทรลเลอร์ ดำดินนะครับ
ได้แต่เพ้อไป
ส่วนเพื่อนผมเนี่ยเป็นคนฝึกให้นะ
หลงฝันละเมอรักเธอคนเดียว
ตอนนั้น
เพ้อไป
รถยนต์ก็ยัง งูงูปลาปลานะถ้าถ้าเอาไปในเมืองเนี่ย
รักดาวในใจคือเธอคนเดียว
รถในหาดคือจบเลย
มองเพียงแค่ข้างเดียว รักเธอแค่ข้างเดียว
แต่ข้ามขั้น มาขับรถ
แม้ตัวเธอไม่รู้ไม่เป็นไร
ฝึกขับกับรถเทรลเลอร์เลยนะครับ
แค่ใจละเมอ
ประมาณ สี่เดือนนะครับ ก็ควบคุมรถได้ถอยเข้าแล้วก็ ไปสอบใบขับขี่
ใจ
ใบขับขี่ผมใบแรกเลยนะ
ละเมอไป รักเธอ
ทำชนิดที่สองครับ
ใจมันเผลอ
ตอนนั้นพอพอ
ไม่เคยรั้งได
พอเป็นรถนี่อยู่บ้าง้ ก็มาฝึก
ใจ มันลอย
ก็เช่ารถหกล้อขนวัวนะครับฮีโน่
ไปบนฟ้าไกล
สอบ
รักเพียงดาวในใจดวงนั้น
ค่อยๆไปนะ
ใจ
แล้วก็ได้ผลเลย
ละเมอไปรักเธอ
สอบสอบผ่านเลยชนิดที่สอง
ที่ตัวเธอไม่เคยรู้ได
บวกกับความฟุกนะครับ
้
พอได้ชนิดที่สองนี่แหละก็เลยมาฝึก
เธอมีใคร ที่รักมากมายแต่ว่าฉันก็ยังเอาใจไปให้เธอ
ฝึกขับ เทรลเลอร์อย่างจริงจัง แล้วก็ ฝึกท่าจอดท่าอะไรพวกนั้นนะครับ
คิดถึงทุกวัน
สอบใบขับขี่
อยากฝัน
นั่งรถจริงกับเพื่อน
ไม่ยอมตื่นให้ค่ำคืนมีดาวตลอดไป
ไปมามา รถหนักรถ อันนี้ก็ยังยังไม่คล่องเท่าไหร่นะ
ได้แต่เพ้อไป
กับสถานการณ์จริงนะ ขับรถหนักกับ
หลงฝันละเมอรักเธอคนเดียว
บ่อ ถอยเทหน้างานเงี้ยคือยังไม่นี้เลยนะ
เพ้อไป รักดาวในใจ
สอบซ้อมแต่ค่าใบขับขี่อะ
คือเธอคนเดียว มองเพียงแค่ข้างเดียว
พอทีนี้สอบได้
ร
เลยัได้ชนิดสาม
กเธอแค่ข้างเดียวแม้ตัวเธอไม่รู้ไม่เป็นไร
ก็มาขับรถ พ่วง มี
ได้แต่เพ้อไป
ปะตุเป๋พักหนึ่งนะครับ
หลงฝันละเมอรักเธอคนเดียว
กว่าจะได้นะ ไปหน้างานนี่บางทีเราไม่กล้า
เพ้อไป
ไม่กล้าถอยเข้า
รักดาวในใจ
แคบเนาะ
คือเธอคนเดียว
เทงานแถวแก้วแถวพวกนี้ครับ
มองเพียงแค่ข้างเดียว
ซอยแคบ
รั
เขาต้องโบกรถ
กเธอแค่ข้างเดียว
รถก็ติด
แม้ตัวเธอไม่รู้ไม่เป็นไร
ระยะเวลาจำกัด ความรีบเร่ง มันมันฝึกเราไปเองนะครับ
แค่ใจละเมอ
ได้เรียนรู้ประสบการณ์ ทีนี้ก็ สังเกตจากคนที่เขาเป็นนะครับให้เขา หน้างานไปเนี้ยเขาเทเขาเข้าไปเขาจะเทยังไง ดูที่เขาจะม้วนเขาจะ สะบัดตัวแม่ไปยังไงโยกเพื่อให้ลูกมัน เข้าไปชิด ผมก็
ก็ไม่รู้ว่าลมอะไร
ไปถึงหน้างานที่แรกเรายังไม่กล้าเข้าครับ
พัดเรามาพบกัน
เราก็ดูคันอื่นก่อนคนที่เขาเป็นนะเนาะ ไม่รู้เราก็ต้องบอกว่าไม่รู้เลยนะครับ
และไม่รู้ว่าลมอะไรพัดเธอไปจากฉัน
ไม่ใช่ว่าอวดเก่งนะครับ เราก็ดูเขาเลย
อยู่ดๆก็ทำให้ฉันรักเธอ
เขาเข้ายังีไงพาลูกเข้ายังไง ตัวแม่เขาไปยังไง
ทำให้มีความฝัน
เขาเร่งยังไง จมติดไหมอะไรแบบนี้มันมันสอนเองนะครับ
แต่ไม่นานก็ทำลายฉันจนแทบไม่เหลือใจ
ทีนี้ก็โอเค ทำได้ทีนี้
และบางครั้งในยามค่ำคืนแม้กายจะล้มไป
พอขับรถพ่วง เหนื่อยแล้วทีนี้ไม่ ใจไม่ได้รักเหมือนคนอื่นแล้ว
อยากให้รู้เรื่องราวของเธอไม่เคยจะหลับไหล
ทั้งร้อนทั้งตากแดดทั้ง ไม่ใช่ว่า ไม่สู้งานนะ
หลับตาลงแต่ใจ
ผมเนี่ยทำสวนแบกข้าวมาก่อน
ยังคิดถึงเธอ
แต่ว่า
อยากจะเจอเพียงไหน
สำหรับผมแล้ว
ก็ไม่มีทางทำอะไร
เจ้าที่ผมขับ เขาให้ ค่าตอบแทนมัน
ได้เล
ไม่คุ้มนะครับผมเคยทำงานโรงงาน
ย จะมีทางไหม
ทุกนาทีทุก
ที่ลมจะพาเธอย้อนคืนมา
ชั่วโมงของผมเป็นโอทีเป็นรายได้
ไม่ปล่อยให้ฉันต้องเสียน้ำตา
แต่เราขับรถ มันติด เที่ยว
มากมายกับความหลัง
เราจะเราต้องเร่งเอาของเราเองอะ
อยากบอกเธอว่าคนคนนี้ยังคอย
ค่าเที่ยว ค่าเที่ยวมันน้อยนะครับ
รอยังมีความหวัง
ตื่นตั้งแต่ ตีสองครึ่ง
รอให้ลมนั้นพัดเรามาคู
กลับมานอนอีกทีสองทุ่ม พักหนึ่ง
่
งาน
กัน
การทำงาน เป็นรับจ้างโรงงานนะ โรงงาน เลย สบายพ่วง มาหาขับรถ เป็นรถของโรงงานอย่างเงี้ย รถคน บางบริษัทเขาก็มีพวกล้อพ่วงนะครับ
จะมี
เนี่ย
ทางไหม
นี้แหละก็เลย
ที่ลม
เราได้ skill กับการขับรถ
จะพาเธอย้ อนคืนมาไม่ปล่อยให้ฉัน
มาแล้ว ทีนี้ก็มาขับพ่วง
ต้องเสียน้ำตา
ราคาที่ไม่ใช่
มากมายกับความหลัง
หนักมากครับรถหกล้อ
อยากบอกเธอว่าคน
ความยาวก็
คนนี้ยังคอย
ยาวกว่า
รอยังมีความหวัง
นี่นะ เตา อันนี้ก็เรื่อง
รอแต่เธอเท่านั้น
นะ เหมือนกัน
ให้เธอเข้าใจ
ก็
ก็ไม่รู้ว่าลมอะไร
ถ้าใครพอเป็นหนังสือหน่อยนะ
พัดเรามาพบกัน
เอกสารดูอะไรได้นะ
ก็ฉันไม่รู้ว่าลมอะไรพัดเธอไปจากฉัน
เราก็ แล้วแต่ถนัดไม่ใช่ว่า อันนี้อันนั้นดีนี่ไม่ดีนะ
อยู่ดๆก็ทำให้ฉันรักเธอ
คือที่ผีมพูดนี่คือว่าถนัดใครถนัดมัน
ทำให้มีความฝัน
ไม่ใช่บอกว่ารถอันนั้นดีรถอันนี้ไม่ดี
แต่ไม่นานก็ทำลายกันไม่เหลือใจ
แล้วแต่ความชอบแล้วแต่ความถนัด นะครับ ก็เหมือน
แต่ว่าฉันยังคิดถึงเธอ
เหมือนอาชีพนั่นแหละขายก๋วยเตี๋ยวก็ได้
อยู่ร่ำไป
ก๋วยเตี๋ยวเนื้ออร่อยคนก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำคือแล้วแต่ความชอบนะครับ เราไม่ดูถูกกัน เราจะไม่ไม่เอาตัวนั้นตัวนี้มาวัด แค่แค่ว่า ความพอใจผลตอบแทนแต่ละเจ้าแต่ละบริษัทการจ้างก็ไม่เหมือนกันเนาะ ค่าตอบแทนแต่ละที่มัน
มีนางฟ้าที่อยู่แสนไกล
ไม่เหมือนกันอยู่แล้ว ต้องเข้าไปเติมก๊าซใช่ไหม
เหมือนเคยคลายฉันเฝ้า
ต้องระวัง พวกรถ
รอ นานนาน
รถเล็กบางคนก็เขาก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกครับ
นา น
แวบ
ได้แต่มองขึ้นไปบนฟ้า ขอให้ได้เห็นสักครา
ก็เข้ามาเติมก๊าซที่ปั๊ม
นางฟ้าเอ๋
ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่มี
ย
โควิด
แล้วถึงวันฉันเลิกมองฟ้า
โควิดสิบเก้าเขาก็ ตั้งด่านตั้งอะไรต่างๆ
เวลาที่มากไป ถึงได้รู้ว่ามีอะไร
ปั๊มพี ที
บนพื้นหากไม่มองฟ้า
เติม
จะพอรู้
จ่ายนี่แล้วกัน
คนบางคนบนพื้นที่เขาเคยอยู่ไม่เคยรู้ว่ามี
โอ้จ่าย ไม่
เธอ
จ่ายด้วยกัน
ในวันนี้ อยู่ ที่เคยหา จะไม่มองบนฟ้าจะมองแต่เธอไม่ต้องแพลมเพ
เติมก๊าซเติมก่อน นี่ก็เป็นปั๊ม พีที กำลังจ่ายน้ำมัน
เพราะเธอมีอยู่จริ
ไปต่อคลิปหน้าแล้วกันเติมก๊าซพักผ่อนก่อนครับแล้วก็เข้าห้องน้ำก่อน
ง